สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้นะคะวันอ่าน้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งของวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ อ่าก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ หก กันก่อนนะคะ วันที่หกเนาะนอยเฉพาะกิจออก สอง สี่ สอง นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า สี่สอง น้องหวึ่งก็ไม่มีเนาะก็หลุดไปนะคะ ตารางกำลังวันเข้ามาแค่สี่นะคะ ส่วนล่าง แปดศูนย์ แปดศูนย์ ก็หลุดไปเด้อพี่น้องจ๋า ตารางกำลังวันก็มาแค่ศูนย์นะคะ อ่า พิเศษบนออก ห้าศูนย์สาม ศูนย์สาม มาตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋ามาตารางกำลังวันนะคะ อ่า ส่วนตัวเจาะล่าง หกสอง หกสอง น้องหวึ่งไม่มีนะคะ มีแต่หกหก ปกติบนออก สอง สี่ ห้า สี่ห้า ตารางกำลังวันมานะคะ พี่น้องจ๋าสองคู่แล้วเนาะ ศูนย์สาม กับ สี่ห้า นะคะ เข้าตารางกำลังวันนะคะ ส่วนล่าง แปดสาม แปดสาม ก็ไม่มีนะคะ มีแต่ แปดเจ็ด เนาะ วี ไอ พี ออก ศูนย์สามเจ็ด นะคะ สามเจ็ดเจ็ดสาม ก็ไม่มีพี่น้องจ๋าพลาดอีกแล้วนะคะ น้องวึง เจาะข้ามนะคะ ส่วนล่าง วี ไอ พี เก้าหก นะคะ อ่า มา มาทั้งเด่นเก้าเด่นเจ็ดนะคะ อ่า น้องวึงมีตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋าตัวกลับตัวที่ชอบด้วยเนาะ ก็เข้าไปที่ตัวกลับนะคะ นอกนั้นก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ ก็จะเข้าตารางนะคะ ศูนย์สาม สี่ห้า แล้วก็มาเข้าตัวเจาะ วี ไอ พี ล่างนะคะ เข้าที่ตัวกลับ เก้าหก เนาะ ออก หกเก้า อ่า ยังไงก็ฝากตามต่อกันด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ตามต่อกันของวันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับ ฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ มาตามต่อกันนะจ๊ะ อ่า สำหรับฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตร แล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ถ้ามีตัวที่ชื่นชอบ ก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเด้อ อ่าสำหรับสำหรับวันที่เจ็ดนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าฮานอยชุดโค้งสุดท้ายน้องหวึงจะไม่ได้ลงนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายนี่ถ้าวันไหนมีหวยลาวพัฒนา น้องหวึงจะไม่ลงนะคะ จะทำแบบใหม่นะคะพี่น้องจ๋าวันจันทร์กับวันพฤหัสเนาะน้องหวึงจะไม่ได้ลงโค้งสุดท้ายให้นะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ จะหลายคลิปเกินไปนะคะ พี่น้องจ๋ากลัวแบบ วันหนึ่งลงกี่คลิปบางคนก็จะงงเนาะมีหลายแบบหลายอย่างหลายสูตรหลายแนวเนาะพี่น้องจ๋า อ่าก็จะเอาโค้งสุดท้าย หยุดหยุดไว้วันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ อ่าสำหรับสูตรหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าเราก็มาดูตารางกำลังวันกันนะคะ อ่าตารางกำลังวันนะคะก็จะมีห้า เก้า สอง หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนตัวเด่นนะคะส่วนตัวเด่นก็คือสี่กับหก อ่า ถ้าใครชอบจะนำเด่นวิ่งรูดมาจับกับตารางกำลังวันก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า สี่กับหกนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะอย่าลืมนะคะ อ่าสำหรับสี่เนาะ สี่สอง สี่ห้า สี่เก้านะคะ ทั้งสามตัวนี้น้องหวึงชอบหมดเลยเด้อพี่น้องจ๋า อ่าส่วนหกก็จะมีหกศูนย์ หกสอง หกเก้านะคะ อ่าส่วนชุดกันนะคะชุดกันก็จะมีเก้าสาม สี่สี่ หกเจ็ด แล้วก็ ศูนย์เจ็ดนะคะผู้ใดชอบสองห้าเก้าหนึ่งสองหนึ่งห้าเก้า ในตารางกำลังวันเด้อพี่น้องจ๋า ถามน้องหวึงน้องหวึงไม่รู้หรอกนะคะว่าจะออกตัวไหน น้องหวึงคำนวณไปตามสูตรได้ออกมาแบบนี้ก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะอาชื่นชอบตัวไหนก็สามารถตามได้นะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ สี่สองสี่เก้าแผนกสี่นี่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋าสี่สองสี่ห้าสี่เก้า หกสอง ศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า ห้าคู่พอดีเนาะอ่ะ ถ้าใครชอบก็สามารถตามได้นะคะถ้าใครไม่ชอบก็ สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋าไม่ว่ากันเนาะถ้าชอบก็ค่อยแวะค่อยตามนะคะ ถ้ามีตัวที่ชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ